เมื่อก่อนครับพี่น้องการเพาะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพหลักของเฮาครับผม บ่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟ หรือปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็งปลาตะเพียนปลานิลครับผมเฮาเพาะแล้วก็เลี้ยง ขายส่งตลาดให้แม่ค้าแม่ขายครับ แต่ตอนนี้ พักไว้ก่อนแล้วครับพี่น้อง หันไปเฮ็ดโรงเรือนเลี้ยงตั๊กแตนซะก่อนครับเพราะว่าราคามันดีกว่ากันครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือต้นทุนมันต่ำครับพี่น้องตั๊กแตนมันกินแต่หญ้าครับผมแมงผีบ้านี่กินหัวอาหารเด้อครับพี่น้องนี่ครับผม มื้อละกระสอบครับผมครับ ซื้อมาเลี้ยงครับผมทั้งปลาดุกปลาค่อปลานิลปลาตะเพียนปลาคาร์ฟเนี่ยมื้ออาหารมื้อละกระสอบครับพี่น้องครับเฉลี่ยแล้วก็มื้อละประมาณหกร้อยบาทครับ ก็เลย พักไว้ซะก่อนครับผมบ่สายเกินไปสำหรับอนาคต ที่สิกลับมาเฮ็ดเป็นรายได้เสริมได้บาดนี้ครับผมเพราะว่าจะเลี้ยงตั๊กแตนให้เป็นรายได้หลักครับพี่น้องครับผม เพราะว่าราคามันดีเหลือเกิน ซุมมื้อนี้ก็สิเป็นรายได้เสริมอาชีพเสริมต่อไปแล้วครับพี่น้องครับผม ปลาตะเพียน ปลาคาร์ฟ ปลาค่อ ปลาเข็งอยู่นำกันครับ รู้สึกว่าสิเล็ดลอดเข้ามาครับบืนมาหาปลาบ่อปลาคาร์ฟนี่หลายโตอยู่ปลาค่อก็ได้พี่น้องเอ๋ย กินอาหารปานป่นพี่น้องเอ๋ยครับผมปลาคาร์ฟนี่ก็รู้สึกว่าได้ขายดีครับพี่น้อง เดือนละเป็นแสนคือกันแต่เปรียบเทียบแล้ว อ่า บ่ อ่าบ่สู้ราคาตั๊กแตนเด้อครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นบ่อปลาปลาช่อนครับพี่น้องปลาค่อน้อยครับผม เอามาเลี้ยงมาปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวก็พูนละครับผมอีกประมาณจักหกเดือนจังจะได้จับขายปลานั่นเด้อครับพี่น้อง เลี้ยงปลาครับบ่แม่นใช้เวลาหน่อยๆครับผมเปรียบเทียบกับการเลี้ยงตั๊กแตนละโอ้โหต่างกันหลายครับ ตั๊กแตนเดือนเดียวก็เป็นเป็นเงินเป็นทองแล้วครับพี่น้องเห็นเป็นโตเป็นตอนแต่ว่าเลี้ยงปลาครึ่งปีครับพี่น้องเอ๋ยครับ หนักอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาสิ่งที่มันได้เงินไว้ครับผมเพราะว่า ปัจจัยหลักสิ่งสำคัญก็คือพืชอาหาร อาหารที่เป็นหญ้าหญ้าที่เป็นอาหารของตั๊กแตนของเฮามันพอหาได้ครับผมก็เลยสนใจและตั้งใจเฮ็ด โรงเรือนเลี้ยงตั๊กแตนไปซะก่อนครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟ บ่อเลี้ยงบ่ออนุบาลปลาคาร์ฟน้อยครับเนี่ย บ่แน่ใจว่าสิยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าปลาค่อเขามากินแล้วหรือจั่งใดซั่นดอกว่าพี่น้องเอ๋ยครับ คือบ่เห็น ลอยขึ้นมาให้เบิ่งจักโตแน่น้อ อันนี้ก็บ่อปลานิลปลาตะเพียนครับพี่น้อง โอ้ยมีหลายบ่อครับ เมื่อก่อนเพิ่นก็เป็นรายได้หลักอะละครับผมอาศัยได้อยากได้กินนำเลี้ยงปลาขายครับพี่น้องเพาะพันธุ์ปลาขาย แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับพี่น้องครับผมหันไปเอาดีทั้ง เลี้ยงตั๊กแตนแล้วครับพี่น้องครับ ราคามันคือเป็นตาสะออนคักแท้กิโลละสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยครับ เลี้ยงหลายๆเบิ่งก็น่าเลี้ยงหลายๆคือปลานี่เบิ่งก็น่าสันดอกว่าครับพี่น้องครับผมใช่ว่ากินแต่หญ้าเนาะครับต้นทุนในการซื้อหัวอาหารก็บ่ต้องบ่ต้องมีบ่มีครับผม ตั๊กแตนกินแต่หญ้าพี่น้องเอ๋ย